I feel like I'm losing my mind.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เตรียมคืนสังเวียนแลกเดือดคัตซูกิศึก ONE 167 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แฟนกีฬาสายบู๊ได้เฮ หลังมีการเปิดเผยคู่เดือดเพิ่มเติมในศึก ONE 167 ที่มีกำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายน ที่ Impact Arena เมืองทองธานี โดยเป็นการพบกันระหว่างเลียม แฮร์ริสัน นักชกจอมซ่าวัย 38 ปีจากชาวอังกฤษที่สลัดอาการบาดเจ็บ พร้อมกับมาเสิร์ฟความมันประหลอดแตกให้แฟนๆ หายคิดถึงในรอบเกือบ 2 ปี โดยปะทะเดือดคัตซูกิ คิตาโนะ จากแดนซามูไร ดีกรีแชมป์ Road to ONE ญี่ปุ่น วัย 27 ปี ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ สำหรับเลียมถูกยกให้เป็นหนึ่งในสุดยอดนักมวยไทยระดับตำนานชาวอังกฤษ โดยเคยผ่านสังเวียนระดับอาชีพมามากกว่า100ไฟท์และประสบความสำเร็จคว้าแชมป์โลกมวยไทยมาครองได้ถึง 8 สมัยในหลากหลายรุ่นน้ำหนัก โดยที่ชัยชนะกว่าครึ่งล้วนมาจากการกดคู่แข่งแบบไม่ครบยก จนทำให้ได้รับฉายาฮิตแมนมาครอง เลียมที่ตอนนี้ได้สลัดอาการบาดเจ็บหายเป็นปลิดทิ้ง พร้อมแล้วที่จะกลับมาขึ้นสังเวียนมอบความเดือดให้ทุกคนเห็นอีกครั้ง เพื่อสร้างตำนานบทต่อไปในช่วงบั้นปลายอาชีพนักมวยไทยของเขา ขณะที่คัตซูกิมีสไตล์การต่อสู้แตกต่างไปจากเลียม ที่เป็นมวยบู๊ดุดันอย่างสิ้นเชิง โดยจุดเด่นของเขาคือการใช้ลูกเตะที่รวดเร็ว คอยก่อกวนเพื่อบีบให้คู่ชกเกิดข้อผิดพลาด และเปิดช่องว่างให้ตนเองสามารถบุกเข้าไปโจมตีด้วยอาวุธหนักได้ โดยคัตซูกิที่ความมั่นใจกำลังพุ่งถึงขีดสุด ตั้งเป้าที่จะเก็บชัยชนะติดต่อกันเป็นไฟท์ที่ 8 โดยการโค่นนักชกระดับตำนานอย่างเรียมลงให้ได้ เพื่อประทับตาแจ้งเกิดบนเวทีระดับโลก ONE อย่างเป็นทางการแฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 7 นาฬิกา รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 10 นาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause.